วัคซีนโควิด -19 นะคะ เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายมนุษย์ ซึ่งการเลือกกลุ่มเป้าหมายแต่ละประเทศก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันไป ส่วนของสาธารณสุขเมืองไทยเลือกบนพื้นฐานที่คำนึงถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับคนไทยค่ะ ซึ่งประโยคนี้เป็นคำกล่าวของคุณหมอทวี โชติพิทยสุนนท์ ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ และเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ
วัคซีนกับภูมิคุ้มกันของมนุษย์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงอะคะคุณหมอ
วัคซีนก็คือการเอาชิ้นส่วนของเชื้อโรคแท้ๆเนี่ยนะ ที่เขาทำลายพิษไปแล้วนะฮะแต่มันสามารถกระตุ้นให้ร่างกายเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นได้ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอยู่2ส่วนนะฮะส่วนแรกก็คือเข้าไปในร่างกายปั๊บเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันชนิดที่เราเรียกว่าแอนติบอดี
ค่ะ
แอนติบอดีเนี่ยมันมีความจำเพาะเลยต้องต่อเชื้อตัวนี้ต่อสายพันธุ์นี้โดยตรงเลยเพราะฉะนั้นตัวแอนติบอดีเนี่ยก็คือกันไม่ให้เชื้อเข้าร่างกายเลย
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นในส่วนที่2เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันชนิดใช้เซลล์ คือมันจะไปเชื้อหรือส่วนประกอบของวัคซีนเนี่ยมันเป็นไปกระตุ้น ทำให้เซลล์ของร่างกายกลุ่มหนึ่งเนี่ยฮะมันจำได้ ว่านี่คือกลุ่มเชื้อนะฮะเป็นเชื้อโรค
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเชื้อที่เข้ามาเสร็จมันเล็ดลอดเข้ามาจนถึงเซลล์ไปทำให้เซลล์ติดเชื้อแล้วเนี่ย ไอ้ส่วนที่2เนี่ยจะออกมาช่วยอันเนี้ยมันก็จะช่วยเป็น2ระลอกนะฮะเชื้อคุณกลายพันธุ์ยังไงเนี่ยฉันก็ยังพอทำงานได้ ทุกตัวทำมาจากสายพันธุ์ดั้งเดิม แต่พอไปทดสอบกับสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์ไปนะเอ๊ะปรากฏว่าเอ๊ะมันก็ยังช่วยได้นะ ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยที่เรา ว่าอันไหนดีเนี่ย เราจะไปติดอยู่กับตัวเลขที่เขารายงานมาเบื้องต้น
อืม
ตัวเลขนี้คือตัวเลขเกี่ยวกับประสิทธิภาพที่การศึกษาในระยะที่3ใช้อาสาสมัครเนี่ยประมาณสัก 30,000 ถึง 40,000 คนแต่ต้องเข้าใจนะว่าตัวเลขนี่มาจากไหน 1มาจากประเทศที่ต่างกัน 2มาจากพื้นที่ที่มีการระบาดที่แตกต่างกัน 3ก็คือมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดของสายพันธุ์ซึ่งมันกลายพันธุ์และที่แตกต่างกันทำให้ตัวเลขต่างไป 4 ก็คือเกี่ยวกับพันธุกรรมด้วยนะครับแต่ละคนเนี่ยอาจจะตอบสนองเนี่ยไม่เท่ากัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเลขเนี่ยแตกต่างกันออกไป
อืม
แต่สิ่งที่ทางการแพทย์เนี่ยเราอยากเห็นคือเมื่อใช้จริงแล้วเป็นยังไงเราเรียกว่า
อืม
real world situation ก็คือเป็นสถานการณ์ใช้จริง เราจะเห็นว่าตัวเลขหลายตัวของวัคซีนทั้งซิโนแวคทั้งแอสตราเซเนกาที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ย เวลาใช้จริงเนี่ย ปรากฏว่าสามารถต่อสู้กับเรื่องโรครุนแรงหรือเสียชีวิตเนี่ย ได้เกือบ 100% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทางการแพทย์เนี่ยเราสนใจตรงไหน เราสนใจตรงเสียชีวิตกับนอน ICU กับต้องนอนโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นอันนี้อย่าไปติดกับตัวเลขนะฮะแต่ขอให้ดูตรงว่าเวลาใช้จริงแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ ตอนนี้มีคนกังวลมากเรื่องของผลข้างเคียงของวัคซีนที่มีอยู่ในไทยอะค่ะอันนี้คุณหมอจะมีคำแนะนำหรือว่าชี้แจงยังไงบ้างคะเรื่องของการฉีดแล้วเสียชีวิตไหมฉีดแล้วมีผลข้างเคียงมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
ผมในฐานะที่เป็นหมอเด็กนะฮะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับโรคติดเชื้อ มาประมาณ40กว่าปีเกี่ยวข้องกับวัคซีนมา40กว่าปีละ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าวัคซีนทุกตัวเนี่ยมีผลข้างเคียงทั้งนั้นนะครับไม่มีตัวไหน
อืม
100% ผลข้างเคียงเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมากน้อยแล้วแต่แต่ละตัวแล้วผลลัพธ์ของประสิทธิภาพก็ไม่ 100% ไม่มีตัวไหน 100% นะครับต้องยอมรับตรงนี้ก่อนแต่มันสามารถลดอัตราการตายการนอนโรงพยาบาลอะไรต่างๆที่เมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วเนี่ยได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ค่ะ
ผลข้างเคียงชนิดที่ปวดบวมแดงร้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเสมออยู่แล้วแม้กระทั่งวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้มา80ปี ฉีดแล้วปวดบวมแดงร้อนเนี่ยยัง
อืม
5-10% แต่ซิโนแวคเนี่ยปวดบวมแดงร้อนเนี่ยแล้วก็ปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวเนี่ย จะพบประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มของไข้หวัดใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้กับแพลตฟอร์มของซิโนแวคเนี่ยมันคล้ายกันคือเชื้อตัวตาย แต่แพลตฟอร์มของทั้งไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ซึ่งเป็น
ค่ะ
mRNA กับแพลตฟอร์มของ
อืม
แอสตราเซเนกาซึ่งเป็นใช้ตัวไวรัสที่ตอนแล้วมันไม่แพร่ลูกหลานละ
ก็
นะครับแล้วก็เอาชิ้นส่วนของตัวโควิดเนี่ยเอาไปพาดเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ผลข้างเคียงเนี่ย 5-60% นะครับแม้กระทั่งโมเดอร์นาซึ่งผมเห็นข้อมูลไปเร็วๆนี้ก็
อื ม
5-60% ไม่ต่ำนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นสิ่งที่เรายอมรับได้เราเดินเข้าไปฉีดเนี่ยเราต้องยอมรับว่าตรงนี้อาจเกิดขึ้นได้ที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยณมาจนถึงวันนี้นะครับประเทศไทยเลยเราฉีดไปประมาณ
ค่ะ
2,400,000 ประมาณ 2,400,000 โดสละปรากฏว่ามีผลข้างเคียงรุนแรงเนี่ย10 กว่ารายเท่านั้นเองจาก 200,000 เนี่ย
อืม
แต่ตอนนี้ที่เรารายงานมาเนี่ยนะครับบางทีรายงานผิดนะฮะรายงานผิดเหตุผลคืออย่างนี้
ค่ะ
คำพูดที่ใช้เนี่ยผิด นะฮะเช่น
อืม
ที่จังหวัดแห่งหนึ่งบอกว่ามีการฉีดแล้วเนี่ยแพ้100 กว่าคน จากการฉีด 1,000 กว่าคนความจริงเนี่ย100
อืม
กว่าคนเนี่ยมีแพ้จริงๆ1คน อีก 150 กว่าคนเนี่ยเป็นผลข้างเคียง
อืม
เลยมาเหมาเอาว่าแพ้
อ๋อ
นะครับเพราะว่าคำว่าแพ้เนี่ยทำให้คนเนี่ยตกใจมาก
ค่ะ
นะครับแต่ผลข้างเคียงเนี่ยเราจะไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ขอยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะฮะอีกอันหนึ่งซึ่งเรากำลังจะต้องเจอก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ผลข้างเคียงรุนแรงชนิดที่เป็นลิ่มเลือดนะฮะเราคงจะได้ยินนะลิ่มเลือดอุดตัน
อืม ค่ะ
ลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยนะฮะ จะเกิดขึ้นในกลุ่ม วัคซีนต่างๆนะฮะแต่ตัวที่เจอบ้างเนี่ยนะครับก็คือพวก AstraZeneca Johnson & Johnson นะครับของรัสเซียสปุตนิกเนี่ยซึ่งอันเนี้ยลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโรคนี้เป็นโรคของฝรั่ง
นะคะ
เป็นโรคของฝรั่งนะฮะมันจะสูงกว่า
อืม ค่ะ
คนเอเชียเนี่ย
เอเชีย
ประมาณ5เท่าเพราะฉะนั้นตอนช่วงนี้ที่หลังจากยุโรปเนี่ยฝรั่งเขาฉีดไป ได้เยอะพอสมควรเนี่ยปรากฏว่าหลายประเทศก็มีรายงานลิ่มเลือดอุดตันเขาก็พยายามจะดูว่าไอ้ลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เท่าไหร่
อืม
ปรากฏว่าในอังกฤษเนี่ยพบประมาณ4ต่อล้านโดส4ใน1ล้านโดสของแอสตราเซเนกา
อ
ที่เยอรืมัน
ม
พบประมาณ10ต่อล้านโดสของแอสตราเซเนกา แต่ประเทศไทยเราเนี่ยเราใช้ไปแค่แสนโดส
อืม
ยังไม่เห็น
ค่ะ
แต่เอาประเทศที่เขาเห็น
อืม
นะครับเห็นอันดับแรกเลยคือที่อินเดีย อินเดียนี่ฉีดแอสตราเซเนกาไปเนี่ยประมาณ60กว่าล้านโดสแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าเจอคนไข้ที่เป็นลิ่มเลือดเนี่ย20กว่ารายคิดออกมาเนี่ยประมาณ
อืม
0.6 ต่อล้านโดส ต่ำกว่าอังกฤษเนี่ยประมาณ
อ่า
อังกฤษมัน4ต่อล้านโดสใช่ไหมฮะ ต่ำกว่าเนี่ยประมาณ
ค่ะ
6-7 เท่าอันนี้ตรงเห็นไหมฮะตรงกับที่เขาเคยคาดการณ์ก่อนที่จะมีโควิดวัคซีน แต่เยอรมันเนี่ยสูงกว่าที่อินเดียเนี่ย มากกว่าถึงเกือบ20เท่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องไปกังวล
อืม
ผมคิดว่าโรคลิ่มเลือดเนี่ยน่าจะเป็นโรคของกลุ่มเผ่าพันธุ์
ค่ะ
นะฮะเผ่าพันธุ์ของฝรั่งนะฮะ
อ่า ทางยุโรป
ลักษณะพันธุกรรมเนี่ยของที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดเนี่ย น้อยกว่าฝรั่งเนี่ยเป็น10 เท่าแล้วไปตรงกับของญี่ปุ่นนะฮะเหมือนกันเลย แล้วเขาก็ต่ำเหมือนกันตรงกับที่เกาหลีด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเชื่อว่าโรคลิ่มเลือดเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยวัคซีนเนี่ยใช่นะฮะส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือพันธุกรรมครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆยังไม่ต้องกังวลนะฮะลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยนะฮะในอังกฤษเนี่ย4ในล้านโดสนะฮะ4รายนี้เนี่ยสามารถรักษาได้3รายอีก1รายเสียชีวิตนะฮะซึ่งในเสียชีวิตอันนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าโรคลิ่มเลือดมันจะเกิดอยู่แล้วฝรั่งมันเกิดขึ้นเยอะเพราะมันอ้วนนะแล้วก็เผ่าพันธุ์ก็ต่างกันด้วย
อืม อาจารย์ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เสียชีวิต1ในล้านแต่ว่าเราต้องเข้าใจนะฮะว่า ถ้าเผื่อเป็นโควิดเนี่ยเสียชีวิต2ใน100ลองคูณสิครับก็คือประมาณ
อืม
20,000 ต่อล้านคนที่เป็นโควิด 20,000 นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอัตราส่วนนั้นมันเทียบกันไม่ได้เลยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ
ค่ะ อืม มีรายงานผู้เสียชีวิตจากวัคซีนโควิด-19 หรือยังคะหมอ
จริงๆแล้วจากทั่วโลกเนี่ยนะฮะก็มีรายงานมาเรื่อยอย่างแม้กระทั่งในอเมริกาที่ใช้ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเป็นหลักนะฮะ เขามีรายงานมาเป็นร้อยเลยนะครับ100 กว่าคนเนี่ยที่ในสแกนดิเนเวียเนี่ยประเทศนอร์เวย์แล้วก็23คนแต่พอไล่เข้าไปดูปรากฏว่าโอ้โหแต่ละคนเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย
อ๋อ
อายุสูงทั้งนั้นเลยนะฮะเฉลี่ยแล้วประมาณ80นะครับซึ่งกลุ่มนี้มีโรคประจำตัวอยู่แล้วโรคของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยเสถียรก็คือไม่ค่อย stable ยังแกว่งไปแกว่งมาอยู่ไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
หัวใจโรคหัวใจก็ยังไม่ดีเบาหวานคุมไม่ได้นะครับโรคทางสมองก็คุมไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยประเทศไทยเราก็ได้ออกคำแนะนำว่ากลุ่มนี้เลื่อนฉีดไปก่อนเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยที่เสียชีวิตโดยตรงจากการฉีดวัคซีนเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับน้อยมากๆแล้วก็แม้กระทั่งเกาหลีก็มีรายงานมาแล้วนะครับว่ามีเสียชีวิตเหมือนกันแต่เอาเข้าจริงเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่
อืม ค่ะ
เพราะว่าระบบการดูแลหลังฉีดวัคซีนเนี่ยของเกาหลีเนี่ยดีมาก แล้ว
ค่ะ
ถ้าใครที่เสียชีวิตเนี่ยเขาจะตรวจศพทุกราย นะครับเขาก็พบว่ามีคำอธิบายหมดเลยประเทศไทยเรายังไม่มีนะครับถึงแม้จะได้ข่าวว่าเสียชีวิตนะแต่หลายรายตอบได้หมดเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ตอบได้หมดเลยเช่นมีหัวใจวายมีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันอันนี้ตอบได้หมดอยู่แล้วนะครับ
อ๋อแสดงว่าในบ้านเรายังไม่มีผู้เสียชีวิตจากวัคซีน
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
มีFC ที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยเยอะมากแล้วบางคนเนี่ยเขาก็ยังกังวลว่าเขาควรฉีดไหมและฉีดยี่ห้อไหนดีอย่างเงี้ยค่ะในกลุ่มผู้สูงอายุ
ควรฉีดครับผู้สูงอายุเนี่ยจะมีการสร้างภูมิเนี่ยนะฮะทั้งส่วนที่1กับส่วนที่2เนี่ยแย่กว่าคนหนุ่มสาวแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีเพราะฉะนั้นควรฉีดอย่างยิ่ง ข้อที่ 2เวลาคุณมีโรคประจำตัวเนี่ยร่างกายคุณอ่อนแออยู่แล้วเพราะฉะนั้นการสร้างภูมิในส่วนที่1กับส่วนที่2ก็จะแย่กว่าคนธรรมดาที่เขาไม่มีโรคประจำตัวเพราะฉะนั้นควรฉีดนะครับคิดเสียอย่างว่าเราจะอยากจะอยู่เห็นลูกหลานเราไปได้นานๆ
ค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ได้หมดเลยครับอย่างเช่นแอสตราเซเนกาเนี่ยได้ประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนหลังก็ในอเมริกาทำเองนะ
อ่า
ออกมาได้ประมาณ 80กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่สำหรับป้องกันตายป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
ICU 100% ซิโนแวคนี่ก็บอกว่าเราไปติดตัวเลขตรง50กว่าเปอร์เซ็นต์พอเข้าจริงเนี่ยเอาข้อมูลของอินโดนีเซียเอาข้อมูลของบราซิลมาเนี่ยปรากฏว่าได้ถึง
ซีโนแวค
80% เหมือนกันเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆนะครับตัวไหนที่พร้อมจะฉีดฉีดเลยฉีดเร็วที่สุดวัคซีนเนี่ยเก็บอยู่ในตู้เย็นไม่ได้ผลต้องเก็บในร่างกายถึงจะได้ผลครับ วัคซีนเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อตัวคุณฉีดแล้วก็ไม่พาเอาเชื้อเข้าไปในครอบครัวมีประโยชน์ที่2ประโยชน์ที่3คือต่อสังคม ว่าถ้าตัวคุณไม่ฉีดแต่ชาวบ้านเขาฉีด
ค่ะ
คุณจัดอยู่ใน 30% ที่ไม่ฉีด คุณก็จะไม่มีเกราะป้องกันนะฮะ
ค่ะ
สมมติว่าเรามีการเริ่มมีการประชุมแล้วเปิดประเทศคนที่ฉีดเขาจะมีเกราะป้องกัน
ค่ะ
นะครับเชื้อมาสมมติว่ามีใครเป็นอยู่ในการที่ประชุมเขามาเจอเอาคนที่มีเกราะป้องกันก็จะไม่ติดแต่คุณไม่ได้ฉีดถึงแม้จะอยู่ใน30หรือ
อืม
20% ที่ไม่ได้ฉีดนะคุณคิดว่าจะอาศัยคนอื่นต่อ ช่วยไม่ได้ครับเพราะตัวคุณเองไม่มีภูมิคุ้มกัน
อืม
คุณไม่มีเกราะ
แล้วตอนนี้วัคซีนที่จัดหามาจะมีเพียงพอกับความต้องการไหมคะคุณหมอ
ครับ คือถ้าเผื่อดูตามรูปการเนี่ยนะครับที่เราจะมีแอสตราเซเนกาเนี่ยนะฮะ ล็อตแรกก็คือต้นเดือน หน้านี้นะฮะมิถุนายนเนี่ย เราก็พอพร้อมที่จะปูพรมได้แต่ต้องเข้าใจนะว่าวัคซีนพวกนี้มันมีอายุประมาณ6เดือนนะครับ6เดือนเราคงใช้ทันจนกว่าจะครบ63ล้านเพราะฉะนั้นมีเพียงพอครับมีเพียงพอแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือจัดระบบระบบนี้สำคัญฮะแล้วนอกจากระบบแล้วจะต้องมีระบบติดตามด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเช่น
ค่ะ
ฉีดแล้วเนี่ยคุณมีผลข้างเคียงไข้ 39.5.8 อย่างเงี้ยโอเคต้องมีคนติดตามมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทางภาครัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขทางการแพทย์เนี่ยได้วางไว้แล้ว นะวางไว้พร้อมที่จะเดินเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ในฐานะที่ผมมีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับอย.ด้วยนะฮะ Johnson & Johnson เนี่ยได้ขึ้นทะเบียนไปแล้ว ขึ้นทะเบียนใช้ในภาวะฉุกเฉินนะฮะได้เรียบร้อยละแต่เขาก็ยังไม่เอาของเข้ามาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะทางภาครัฐเราบอกเอ้ยเอาเข้ามาก็พร้อมอยู่แล้วคุณเอาเข้ามาได้เลย
ค่ะ
ตัวที่4 ก็คือโมเดอร์นา
อืม อืม
ก็เพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนในภาวะฉุกเฉินเนี่ยไปแล้วเนี่ยนะเมื่อประมาณสัก
ค่ะ
เกือบ
13
อาทิตย์กว่าๆก็หลังจากขึ้นทะเบียนแล้วก็ยังเงียบอยู่ นะฮะ
อืม
ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลยถามว่าทำไมถึงไม่ติดต่อบอกตรงๆว่าผมไม่ทราบแต่พอเดาได้ คือเนื่องจากว่าของเนี่ยอาจจะไม่มีมากเพียงพอเขาก็จะส่งไปตามประเทศที่ สามารถที่จองไว้ก่อนหรือเขายังต้องใช้อยู่นะฮะคำถามผมคิดว่าคงจะถามอีกทีว่าแล้วไฟเซอร์ว่าไง
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้หลายคนรอมาก
ใช่ไหม ไป ครับขอเรียนให้ทราบนะครับว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการติดต่อมานานมากแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะใช้ในอเมริกาอีกนะตอนเดือนธันวาคมที่เขาใช้มีการติดต่อแล้วก็ปรากฏว่า
ค่ะ อืม
ไฟเซอร์เนี่ยเขาใช้ในอเมริกาอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่พออยู่แล้ว ยุโรป
อืม
ก็ไม่พออยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เขายังไม่มาขึ้นทะเบียนเลยครับ
ค่ะ ยังไม่ขึ้นทะเบียนเลยด้วยซ้ำน่าจะช้าที่สุดเลย
และ ยังครับคือผมคิดว่าการขึ้นทะเบียนเนี่ยก็คงจะไม่น่ายากเพราะประเทศอื่นๆเขาก็ใช้ไปแล้วแต่ต้องขอดูข้อมูลอัปเดตด้วย ข้อมูลอัปเดตเป็นเรื่องสำคัญมากว่าใช้จริงแล้วเป็นยังไงครับ
ค่ะ
เราจะเห็นเลยนะว่า โควิดเที่ยวนี้เนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นคนทำงานเกี่ยวกับโรคระบาดแล้วโรคติดเชื้อมา 45 ปี ไม่เคยมีครั้งไหนเลยในประวัติศาสตร์โลกเลยนะฮะที่รุนแรงขนาดนี้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับทุกคนได้ขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยที่จะมาควบคุมทำให้พอจะลืมตาอ้าปากได้ผมจะได้เห็นหน้าคุณจ้าโอว่าคุณจ้าโอหน้าตาเป็นไงเพราะตอนนี้เห็นแค่
อืม
ตาขึ้นไปเท่านั้นเอง
ผ่านแมส
นะนั่นแหละครับเราอยากถอดแมส
ค่ะ
แมสนี้เนี่ยเราใส่มาเป็นปีแล้ว เราอยากจะเห็นพ่อค้าแม่ขาย ที่ขายอยู่ตาม ข้างทางริมถนนเนี่ย เขาจะได้มีรายได้สามารถไปเลี้ยงครอบครัว เราอยากเห็นคนที่ไปทำงานในร้านอาหารนะวันนี้ทำงานได้300 400นะครับกลับไปเลี้ยงครอบครัวได้ เราต้องมองเห็นเขา แล้วเราก็ต้องพยายามเดินไปถึงจุดนั้นให้ได้วัคซีนเป็นส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดนะครับในการเดินไปถึงจุดนั้นนะครับ
ก็หวังว่าข้อมูลจากคุณหมอจะทำให้ทุกคนกล้าออกไปฉีดวัคซีนกันมากขึ้นนะคะ ทีนี้ต่อไปถ้าเราออกไปฉีดเยอะแล้วเกิน 70% ตามที่รัฐบาลตั้งเป้าเอาไว้แล้ว น่าคิดไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เศรษฐกิจจะเดินหน้าไปทางไหนต่อ แล้วชีวิตมนุษย์เราทุกคนจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ยัง ถอดหน้ากากพูดคุยกันได้หรือยัง เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาฟังคุณหมออธิบายเรื่องนี้กันค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถึงแม้จะมีโรคก็อยู่ด้วยกันได้เหมือนอย่างไข้หวัดใหญ่เราอยู่กับมันเนี่ยมาตั้ง100 กว่าปีแล้วเราก็ยังอยู่กับมันได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนะไอ้โควิดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราอยู่กับมันได้
ค่ะ อืม